สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องลุงปิยะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ หลังตั้งเวทีครับ เดี๋ยวมันล้ำแล้ว ไอ้โดไปใส่อ่ะ ฮะ ไปยังก่อน ส่งปลา โอ้ประตูปลาที่ไหน ตั้งเวทีครับผม อยู่นี่ครับห้องกับอยู่วัดวัดบ้านโศกคลองนะครับ กุดหลังสารคามชมฟรีสอดแจ้งครับผม มาครับพี่น้องให้กำลังใจกันหลายๆ มาหอดแต่ดึกหมดแล้วครับ มาดูกันว่าทีมใหม่เราจะเป็นยังไงนะครับ มาให้กำลังใจกัน
เอากระดาษไว้ สามแผ่นนะ กระดาษ
โอ้นางรำ นางรำมาล้ำแล้วนะครับ นางรำวัยรุ่น ตื่นขึ้นมามาเห็นทีมงานไปตกปลาพะนะ สามโมงครับสามโมงยี่สิบห้านาทีตื่น กินอะไร ยี่ใช่ก่อน งาน ไปโมงเลย นะครับประมาณบ่ายๆจะได้ลงเวทีพอดีเอ้ยเอาไฟลงเวทีพอดี โอ้ของลงหมดแล้วครับเนี่ย งานพ่อสุกนะครับ บ้านคนหลายอยู่จะได้ครับ โอ้ คนเยอะมากครับ
เดี๋ยวเจ้า แต่ที่แค่เดี๋ยวเจ้าออกไป เพราะรถสามคันกันรอ
เอาไอ้ก่อนขับรถคันนี้มาเตี๋ย
ก่อนแล้วมาขับคันนี้ ผมลบ ไปขับรถตู้มา
คันไม่ผู้ใดครับสัตว์ ผู้ใดปะ
ไอ้วัน
อ๋อ สถานที่ โอ้ยไอเดีย พี่เด้อไอดีเจ้าอ่ะ
เป็นว่าพี่มันจะทางของ มันเดินน้ำตรงไปแล้วเขาเข้า
กำลังลังมา มาหอดจากคันแล้วเนี่ย งานเขามาหอดจากคันแล้วสน
รถเช่น
รถเครื่องปั่นเขาได้เหรอ รถเครื่องปั่นเขา ไอเดียวอ่ะ วันนี้ก็ชมฟรีสอดแจ้งครับ มีไลฟ์สดพร้อมไลฟ์สดชมฟรี มาติดตามรับชมผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ครับพี่น้องวันนี้ วิธีก็ประมาณ ถึงเที่ยงเสร็จแล้วก็บ่ายก็สิได้ลงของพอดีครับเวทีก็มาฮอดเมื่อคืนนี้ นะครับพวกผมก็มาฮอดเมื่อวานนี้หว่างแลง ส่วนทีมงานเราก็มาทยอยกันมาเมื่อเช้านี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับจะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ